ฮะนี่ไม่อ่ะ
ไม่ต้องมีมาจับ
เจ็ดไหมนี่ไอ้ปลาอีกเล่มอยู่ไหนวะเอาปลาวะ
ใจเย็นๆก่อนนะ
จำกันเลยนี่
ใช้มันปืน
อยู่ๆเลี้ยวข้ามมาเลยฮะ
ตัวน้องไม่จับแบบนี้
นี่ทุกอย่างเลยวะออกไปจากบ้านผมก่อนไปจอดหน้านั่นก่อนไปตาตัวนี้ก่อนนี้ไอ้ไปผมให้ก่อนตอนนี้ตัวนี้ก่อนได้
อ๋อก็เหลือแล้วเราไปจอดได้ได้ได้น้องได้
เออเออไปไปไป
น้องน้องน้องเข้าไปนู่นก่อนนะเดี๋ยว
เต้นเต้นเต้นออกไปก่อนไป
ได้ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวรถได้
เต้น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 ออกไปเลย
โอเคน้องโอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวรถได้นะ
ผมควันหน้าคาดเลยเต้นมาเลยนะ
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวรถได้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 
ไอ้ไร ไอ้ไรอะบ้านคนมันมีรั้วก็จิตเจ็บเลย
ไม่ไม่ตอนไม่ใช่มีนี่
ไม่ได้ก็ไม่มี
ไม่ต้องให้ชาวบ้านรถกันเลย
ออกไปเลยเต้นก็ออกไปก่อน ออกไปเลยออกไปจากบ้านผมเกตบ้านผมเลยไป
อันนี้ชาวบ้านไม่ใช่โรที่อะมา
ไอ้น้องน้องนี่ก่อนนะ
ไม่
เต้นไม่เต้นเต้นเต้นออกไปจ้า
เฮ้ยน้องใจเย็นก่อนเลย
เต้นออกผมไม่เย็นแล้วไปออกไปก่อน
ไม่ต้องมีไม่จับต้องมีมาจับต้องมีไม่จับต้องมีไม่จับพอหน่วยเคยก็ได้เลย
ออกไปก่อนเลยไป เจ็บแม่ตัวเดียวกูควันหน้ากันก่อน
ไม่จับ
เลยนายอันเต้นไม่ต้องกลัวบ้านผมนี่ผมมันอยู่แล้วเต้นออกไปก่อนเต้นนี่จับผมหรือว่าเต้นนี่คนบ้านผมเต้นไปเอาไม้มา ผมจบหมดกันแต่การรู้เรื่องอ่านหนังสือเหรอ
นี่คนนี้เลยว่าเตมากับไปโน่ไม่อะ
ต้อยไปเลย ไป
นู่นนู่นคนนู้น
ไม่โลมาใกล้ไม่มา
ตีมาตีมากับเตตีกัดนู่นคนนู้น
ต้อยไป ต้อยไปเลยบ้านกูมีรัวครบจิตเรียบร้อย
ตีมายืนตรงนี้ไม่ต้นเลยว่า
กูฟันหน้าคาดละเอียดแม่ไม่ดีร่างนิดเดียวเอาตามมา
ต้นไม้อยู่ตรงนี้เลยว่า
บุชั่วบุกรุก
ต้นไม้อยู่ตรงนี้
ไม่ก็ไม่มี
ตีมากับเตตีกัดนะ
ไปได้ไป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 ได้
เตมากับเรียกกันไว้อะ
ไอ้แม่ไม่ต้องมาเล่นกับแม่กูวันนั้นเลยไป
มันคนนี้มายืนเลยว่ามาเตตีกัด
ไป ไปเลย
ตีมายืนตรงนี้โรเล็กตีมายืนตรงนี้
ไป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 ห้าไม้ดีต่อไป่เดียวข้ามมา
ไม หนิ่งๆก็เข้ามาไม่ใช่เลยต้องมีไม้คนนุยอันเคยมีนะก็เข้ามาจากพัวนุย
ไอ้ปั้นกูเนี่ยรถได้ เจอเลยข้างหน้าก็ไม่มีดูเรียกว่ารถนาย
ก็ก็เข้ามาจากพัวนุยไม่มีไม้คนแต่คน
แต่เล่เจ๊เจ๊ ซึ่งผมไม่กล้าถือได้อะผมนี่โลอย่างเล็กนั่นเอง
นิ่งๆเที่ยวมาเลยอัน
ต้นไปห้าไม้คนไม้ดีแหละต้นก่อยก่อยก่อยมาไหมไปดังผมไม่จะว่าแต่แรกนี่บ้านผมมีรั้วเรียบร้อย
มันต้องมีหนัง ตามนักมันต้องมีหนังสือเลยผู้ใหญ่ต้องรอเรานี่เป็นอบรอันผมความพร้อมทุกคืน
บ้านผมมีรั้วเรียบร้อยแต่แรกนี่มา มาตามมา มาใส่ข้าวมา มา มาเลยมามาข้าวมาใส่ใส่ข้าวมาจากกวน
เอาบ้าจังหนึ่งเองก็เที่ยวเข้ามาเลยไม่ตันรู้เรื่อง
ไปได้ไป เล่มันตีวะจานไอ้ยาเลย โอ้เล่ไม่มีหัวโน่นใส่ตีหัวมันเพื่อเล่กู อืม
แต่คนนั้นนั่นมาที่ตีกัดแมนเดียวว่านู่นคนนู้นคนยืนนู่น
คนนี้
นู่นคนที่ไทยรถนู่นมากับเทปติคัดเดี๋ยวว่าก็มาจะมามาทวดไอ้เทปติคัดเสียงตัดไฟยัน
มาไป ไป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 ป้าใกล้มานี้ไป
เราชวนให้แกเราเราใช้ให้แกหนังแกไม่หนัง
อาวุธต่างเป็นบ้านเรามาอืม
แกไม่หนังเลยว่าแกยืนตรงนี้มาเทปติคัด
ไม่รู้มาไม่มาไม่เกี่ยวไม่สนใจใคร
คนนั้นนะ นั่นน่ะจำได้
โอ้ยนายจริงนายพร้อมกันไม่ไม่วางจนข้าวมาปันนี้ผู้ได้ยัง
ตามนักรถนายขึ้นมาจับกันมันต้องจอดอยู่ในโดมันไม่ได้เที่ยวเข้ามานี่มันเข้ามาไรรถมันต้องอยู่หน้าดอน
กูโจกนำต้มพอดีอยากแม่ไม่ตัดในกินตกใจจ้าหนึ่งเดียวก้าวโอ้จ้ากูตายได้เนี่ยปันนี้ก็ผมก็มองว่า
ไอ้ยัดไอ้ยัด
ไอ้ยันมึงขับรถไปตามพอที่ไป
ไปตามพอที่ไอ้ยัดไป
ไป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 
ไอ้ยัด
มึงเอาอย่างนี้ได้ปะนี้ไม่ใจไม่ไม่ใจตัดนายไปได้
ไอ้ยัดไปตามพอที่ไป
ไปก่อนนะเต้าเดือดเม็ดต้องปลายยานี่ยัดแม่จับเก็บไปเอายาบ้านไปกอกกลางเชื่อนนั่นเลยตัวนั้น
ไอ้ไอ้ไปตามพอที่ ไปไปไปพาผู้ใหญ่มากัน
ไปป่าผู้ใหญ่ป่ากำนันมาไปไปไป
แต่ใจเราไม่รอผู้ใหญ่กับนั่นนังดื้อไม่มี
นั่นชื่อไม่มีไม่หว่าผู้ใหญ่ไม่บอกไม่คือไอ้นี่นายมันกล้ามาจับกล้ามาคนเราไม่ใจว่าเลยที่แต่กันเต้าอะไรเลียวข้าวมาเร็วนี่มันต้องมีไม้คนเลยวะบ้านตั้มประตูเรียบร้อยเกตมีเรียบร้อยไอ้ยาจัดเวนจริงยิงตังมาไหมที่ย่างได้ดิ
แล้วผู้ใหญ่มานั่งตกขึ้นเดี๋ยวพร้อมกับพอมัน มึงไปได้ที่ลานเดียมยังไม่กูยังเดียมยังไม่
ไป ไปอ่ะขอคนผู้ใหญ่เหยียดไปไว้ทีหลัง
เอ็นใส่น้ำคือไม่มี
เฮ้ยเร็วมันคือวะหมูเป็ดนี่บ้านคนได้ยาไม่ไปจับ บ้านคนเล่นยาไม่จับ ไม่เข้าเลยจัดแม่มาเข้าบ้านกูเลยติเป็นไป อืมมันเล่นเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเฉยมึงเห็นมาเฉยนี่เข้ามาปานนั้นนะเราว่ามาดีๆรู้เลยว่าตื่นไม่ใจเล่นยับเลยดีแต่กันมาปานนั้นปุ๊บคุยแม่เลย.